สวัสดีครับ <coughs> ครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับผม ก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับ แต่ เพิ่งเคยมากับเขานะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต นะครับ กับอุทยานแห่งชาติ ผาแต้ม <laughs> โอ้ยเหงือดไหล <coughs> โอเคครับวันนี้จะพาเดินไปดูนะครับบรรยากาศของผาแต้มครับ <coughs> กับบรรยากาศนะครับ ตอนเดินขึ้นมา จากลานจอดรถนะครับ เดินตามทีมงานไม่ <coughs> ไม่ทันเลย ไปครับเดินต่อครับ พาเที่ยวอุบลนะครับ ในรอบนี้นะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ หา ผาแต้มนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกันนะครับ ครับบรรยากาศของผาแต้มนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ นี่แหละ <laughs> ไม่เคยมานะครับก็นึกว่ามันจะ สวยงามมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมก็ ว่ามันประมาณนี้แหละ <laughs> เท่าที่เห็นนี่แหละครับ
อันนี้มันจะเป็นหน้าผาไอ้ส่วนที่มันแต้มอยู่ด้านล่าง
ฮะ อ๋ออันที่แต้มอยู่ด้านล่างดิ
ใช่เพราะอันนี้อันนี้จะเป็นบนหน้าผาแล้วก็มันจะมีด้านล่างมันจะเป็นเอเป็นผา
อ๋อเดินได้ใช่ไหม
แล้วต้องไปลงทางนู้น
อ๋อต้องลงไปทางโน้นอีก
แล้วก็เดินไปอีกวันสามจุดเจ็ดกิโลคนละ
โอ้ยขาดยางกว่านั้น
ยาว
เสร็จแล้วก็
เนาะ
ขาลอยคนละ
แล้วก็อะไรครับท่านท่านดอกเตอร์ครับ
แล้วก็เดินกลับมา
อะไรต่อครับท่าน
<laughs>
ทางเดิม
เอาให้ความรู้เขาดีๆ เพื่อเขาอยู่ต่างประเทศเขาจะได้มา โควิดหายเขาจะมา
อ่าตรงนี้คือผาแต้มครับ
เออ
ผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น
ฝั่งลาว
ฝั่งเพื่อนบ้านครับ
อ๋อที่เพื่อนบ้านเราโอ้มีหมู่บ้านด้วยนะครับนี่ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน
ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามส่วนใหญ่มี
ของ ประชาชนลาวเรา
เทือกเขาครับ เทือกเขา
อืม
มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์
อืม
ตรงข้ามกับบ้านเรา
ครับ
ต้นไม้เต็มหมดแล้ว
ต้นไม้เต็มเลยนะครับ
ครับ
มีสังเกตด้วยง่ายนะครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นต้นไม้เต็มนะครับแต่ฝั่งนี้โล้นแล้วนะครับ
เนาะ โล้นหมดแล้วบ้านเราเนี่ย
อ่า ไม่มีต้นไม้
บ้านเราชอบตัดทิ้งไปหมดเลยธุรกิจบ้าน <laughs> อันนี้ก็เห็นไหมครับอุดมสมบูรณ์แต่ก็ยังสงสัยนะครับว่าตรงนั้นมีถนนหรือเปล่า เราจะไปตลาดกันยังไงยังงงอยู่นะ
มี มีถนนมี
น่าจะมีเนาะเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านครับหมู่บ้านครับเป็นหมู่บ้านครับ
อืม
อ่า ฝั่งตรงข้าม
ครับ
สามารถนั่งเรือข้ามได้
อืม นี่นะครับเมื่อคืนเราพักกันตรงนี้นี่ตรงลานหินตรงนี้นะแกงพิสมัยนะครับ
เก่งพิสมัยนะอ่าเรา
อ่าแก่งพิสมัย
เออนะครับ
รีสอร์ทก็อยู่ข้างล่าง
เอาเวลาเขาถ่ายทำไมมันมีหมอกหนาหนาเขาถ่ายตรงไหนหรือมันเป็นช่วงเวลา
มันทะเลหมอกเออช่วงถ้า
ก็แล้วแต่ช่วงเวลาครับ
อ๋อช่วงเวลาหน้าหนาวมันบอก
มาบ่ถึง
เหมือนกับเขาพระวิหารบ้านเราครับ
อ๋อหน้าหนาวมันบอกเขาถ่ายตอนนั้น
ก็หน้าฝนหน้าหนาว
เหมือนพามอยแดงเขาน่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับผม นะครับบรรยากาศของช่วงเช้าๆนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะ แต่เห็นเขาบอกว่ามีทางด้านล่างใช่ไหมที่ลงไปได้อะไรเงี้ย
ลงด้านล่างครับ
อ๋อมันจะเหมือนกันหรือว่ามันสวยกว่านี้เหมือนกันเลยเนาะอันนี้สูงสุดแล้ว
ตัวนี้คือจุดสูงสุดครับข้างล่างก็จะเป็น
จุดสูงสุด นะครับ
ผาแต้ม
ผาแต้ม
อ๋อข้างล่างเป็นผาแต้ม
ผาแต้มคือเอาสีแต้มผา
อ่าเหมือนกับในหนังสือที่เรา
สีจากธรรมชาติแต้มผา
ที่เราเรียนมานะครับ
อายุพันกว่าปีมาแล้ว
โอ้พันกว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็พอจะได้ศึกษามาบ้างนะครับในตำราแต่ก็วันนี้ก็เพิ่งจะได้มาเห็น จริงๆแต่ไอ้เรื่องของผาก็เดี๋ยวใครสนใจก็เข้ามาดูแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็คงจะขี้เกียจเดินแล้วครับ เดี๋ยวจะไปตรงนี้ดูแล้วก็จะให้ดูมุมสูงเล็กน้อยนะครับ
สลีป
อากาศด้านบนครับ
สลีป สลีปล็อกเฟส เพราะว่า แต่เขาอย่างสลีปล็อกเฟส
อันนี้ฝั่งไทยเด้อนี่ฝั่งไทยดูฝั่ง
ธนิดา
ครับตอนนี้อยู่ที่ผาแต้มนะครับเขาบอกว่าผาแต้มตะวันขึ้นก่อนใครในสยามครับแต่วันนี้
ไม่มีตะวัน
ไม่เจอ <laughs> นะขนาดว่าขึ้นครั้งแรกก็ยังไม่เจอนะครับก็ถือว่า
อีกสักครู่อีกสักครู่
ดวงไม่ให้เลยนะครับวันนี้โอเคนะครับ
สถานที่สถานที่
นะ
แอติแอติจูดเท่าไหร่
โอ้ดูเลยครับผมไม่สันทัดทางด้านครูสังคมเท่าไหร่นะครับ
โอ้
ละติจูดลอนติจูดที่เรียนตั้งแต่สมัยมัธยมเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็ให้ท่านดูเอาเองกันแล้วกัน
วันนี้สภาพ
เป็นพิธีกร
ไม่เหมาะสมเนาะ
เนาะไม่เหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าเป็นเมฆฝนทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรา
อ่า
ครับ
โอ้ ก็ไม่ได้แต่ต่อแล้วใช่ไหม
ระวังต่อแต้ต่อเด้อ
แต่ต่อแล้ว
มุมนี้ก็
คอยเจ็บปวดจงหายไปความใหญ่เท่าเดิม
มุมนี้ก็ มุมนี้ก็สวยนะนี่มุมนี้นะครับ
คอยเจ็บปวดจงหายไปบ่
ดูดีๆนะ
สำหรับคนที่ ชอบนะครับในมุมสูงอย่างนี้นะครับ
จับไปปาดเจ้าก็ตูดเหรอ
อ่า อีกสักสิบยี่สิบปีคงจะมีสกายวอล์กนะครับ คิดว่า <laughs> นะโอเคนะดูดูครับบรรยากาศ ของทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ นู่นเลย
วิวสวยครับวิวสวยครับ
ก็ วิวสวยครับตรงนู้นก็สวยนะครับ
แต่บังเอิญวันนี้ไม่มี หมอกครับ
อืม
ตะวันยังไม่ขึ้นครับ
ตรงบึมบึมเลย แล้วก็ไปบอกแมนสามพันบอกบอก
นี่ก็จะเดินเดินมาดูนะครับ โขดหินนะครับ หิน
หินสวยหินสวยดอก
หินสวยไหมครับ ก็ดูเอาเองนะ สวยไม่สวยประการใด อันนี้อยู่ที่การ มองนะครับ มุมมองของแต่ละท่านนะครับ นี่ก็สำหรับผู้ที่ชอบถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับ ทีมงานของเรานะครับ
ไม่มาคืนแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้ว
น้ำเซาะหินหินยังก่อน
อะไรนะครับ
น้ำเซาะหินหินยังก่อน
ครับต่อครับ
สี่ห้าสี่
หินก่อน
อืม
หินก่อน
สี่ห้าสี่
<laughs> น้ำซอยหินหินยังกันนะครับ นับภาษาอะไร กับหัวใจของมนุษย์ดวงน้อยๆเอ้ย ทางนี้ก็กำลัง acting action อยู่นะครับนะในเรื่องของ เอ่อพระเอกมิวสิกวิดีโอ <laughs> เออ
แนมแนม
ก็จะพาไปเยี่ยมลูกฝั่งนู้นอยู่นะครับ
ฮะมีลูกฝั่งนู้นด้วยเหรอครับโอ
เรียก้พ่อที่ลูก
ย เอาเนี่ยน้ำไผ่ละนี่ ฮะผู้กอง ฮะ มาดูตรงนี้ดิ ใครไม่รู้ลืมอะไรนี่น้ำก็เย็นๆอยู่เลย
เอ้ย
ได้แน่เลย
กูดกูด
ฮะ
ผลไม้ป่าไหม
บังเล็บแมวบ่
สวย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 
คูดคูดนางลงครับ คูดนางลงทายาก
โอ้เรียบร้อยครับนี่ ตากล้องเราก็ดูจะลงทุนมากนะครับ <laughs> นะแต่ละภาพที่จะออกไปนี่นะครับแหมสุดยอดเลยทุ่มเทสุดๆนะครับ อ่า นอนบ้างเมบ้างโอ้ยทำทุกอย่างจริงๆนะครับ นะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปข้างบนดูนะครับ จะเป็นยังไงวันนี้จะเพาะเจาะจงแค่มุมสูงนะครับเพราะว่าข้างล่างก็คงจะไม่เดินไปนะครับ อ๋อเดินขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ อืม เป็นลักษณะนี้แหละนะครับ เป็น ผาหินครับนะ นี่นะครับเป็นลานหินนะครับ ก็ มาถ่ายให้ดูนะครับก็ไม่ได้เอากล้องใหญ่มา ผมก็เลยไม่ได้การตัดต่อผมจะตัดต่อในมือถือเอาก็แล้วกัน นะครับบรรยากาศข้างบน นั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็สำหรับ บรรยากาศก็คงจะประมาณนี้นะครับ เนาะก็สมสมกับ เป็นหน้าผาแหละนะครับ มาอีกจุดหนึ่งครับสำหรับเสาเฉลียงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเสาเฉลียงมันเป็นยังไง มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่ผมเคยเห็นมานะที่บอกเออหินมันตั้งได้นะฮะไปดูครับไป
มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างแต่ว่าโอ้ยไก่ ความพิเศษมันเนี่ยนะ คนแหงหมด
บอกโฆษณาเลย
แรงมากก็ว่าไปตัวเนาะ
มางานแม่งเอาให้เบิด
พวกกระใส่แบบ พวกกลาง
โฟกัสหินครับ หินก่อนก่อนใหญ่
นี่ก่อนแรกเลยก่อนแรก
ครับผมก็จะขอปิดคลิปกันในบรรยากาศตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ บรรยากาศของผาแต้มด้านบนนะครับ ด้านบนหน้าผานะครับ วันนี้เราไม่ได้เดินลงไปสำรวจข้างล่างนะครับ เพราะว่า ไม่มีคนพาไปเขาบอกว่าเขาเดินกันหมดแล้ว <laughs> ผมก็เลยไม่ไม่เดินดีกว่านะครับนะโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสคงจะได้มาอีกนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้บรรยากาศเล็กน้อยนะครับ ที่ นำมาฝากกันนะครับอ่าก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ดูให้จนจบนะครับอ่าถ้าใครดูจนจบก็คงจะได้ดูคำพูดของผมคำนี้แหละนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับนะก็ลากันด้วยบรรยากาศของ อ่าผาแต้มนะครับอ่าของแม่น้ำโขงนะครับนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าชอบนะครับนะถ้ารักกันก็กดติดตามนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
เอากระป๋องมาครับ
ไปไปไปครับครับครับ
อุ้ยทำไมอ่ะ
กูก็อยู่คนเดียวเลย
ฝนตกแล้วครับ
ฝนตกครับ
ข้างบนมันจะตกก่อนข้างล่างนะมัน
เอาไล่เลยไล่
ถ้าไม่รู้ว่าฝนตกนะมันจะตก
โอ้
อ่ะพูดบอกบอกทีมทีมงานกลับกล้องเอากล้องถ่ายกลับ คืออันนี้ที่มันครูออคนหนึ่งเป็นคนสองต่อไป เฮ็ดจะได้ล่ะบัด ที่บ่ได้ ที่บ่ได้ย่างตีนเปล่าบ่ แตกไว้แท้นะเจ้า